โดนอะไรครับน้องจังหวะนั้น ไม่ แผลแตกนี่เป็นจังหวะเดียวกันไหม
ไม่แน่ใจครับแต่ว่ามัน
มัน
โดนที่เบ้าตาขวา
ทำให้มืดมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจังหวะแรกมองไม่เห็นครับ เละอยู่มาเละ
ถ้าไม่โดนก่อนจังหวะนั้นนี่เกมจะออกมาแบบไหนครับน้อง
ก็ น่าจะ สนุกกว่านี้แน่นอนครับ
ถ้าเราเดินทำเสียงเชียร์เริ่มมาบรรยากาศเริ่มมีแล้วตอนนั้นนะก่อนโดน
มันโดนตา มันมองไม่เห็นครับมันทำอะไรมันก็ยากไปหมดแล้วตอนยก3แล้วนะ ยก4ก็เร่งพยายามจะเร่งสุด ที่จะทำได้ที่เร่งสุดแล้วแต่ว่า มัน
เป็นเพราะการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไหมน้อง
เบอร์ยังไงไม่รู้ ก็มีส่วนนะครับเพราะว่า
เราซ้อม เรารู้ตัวกี่ชั่วโมงครับ
ตัวก็10 โมง9 โมง 10 โมงครับ
9 โมง 10 โมง
ซ้อมเช้าเสร็จแล้ว
อ๋อซ้อมเช้าเสร็จแล้ว
แต่ก็มันพูดไม่ได้เพราะว่ามันก็เหมือนกันทั้งคู่ครับ
เหมือนกันทั้งคู่ก็รู้ตัวพร้อมกันนะน้อง
ก็เปลี่ยนตัวครับเราไปโดนจุดนั้นครับ จุดเปลี่ยนเกมมัน ทำอะไรยากเลย
เสียดายไหมน้องอาชีพที่มุมเมื่อกี้เท่าไหร่บนล็อก
ล้าน
ล้านห้าไหม
ล้านห้าไม่แน่ใจ
เราพยายามทำเต็มที่แล้วน้องนะ พี่สุรชัยมาเป็นไงบ้าง
ก็พี่ก็เก๋าครับเก๋าจริงครับ
ชกยากไหม
มันไม่ยากหรอกครับแต่ว่า ด้วยความเก๋าของพี่เขา มันแล้ว
เราไปโดนก่อนด้วยจังหวะ
เรามองไม่ 100% นะครับ มันอาจจะ ทำอะไรยากติดกับไปหมดเลย
ครับ อ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนมวยทางบ้านที่ติดตามเชียร์เราเนี่ยน้อง
ก็ขอโทษนะครับขอโทษทีมงาน TBM ก่อนอื่นก็ขอโทษทีมงาน TBM ทุกคนครับ วันนี้ที่มาเชียร์เยอะแยะแต่ว่าไม่สามารถ เอาชัยชนะไปให้ทุกคนได้แต่ว่า ก็ทำเต็มที่แล้วครับขอติดตามไฟต่อไปครับ
กลับไป
จะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
เกมก็เจ้าคอปเตอร์ ทีบีเอ็ม